ค่ะ นั่งลงเสร็จแล้ว อ่าหวีผมทาครีมนะ อืม เอาคุณย่าหวีผมเอง
ไม่ต้องหวี
หวีให้สวยๆนะ
ไม่หวีแล้ว
หวีสิ ทาครีม
นอนแล้ว
นอนแล้วเหรอคะ
อ่ะ
เมื่อวานนี้ไม่ได้นอน ง่วงเป็นเพราะเมื่อวานนี้ไหม
ไม่รู้
อย่าเพิ่งเอนลงนะ ขอให้ทาครีมหน่อย
พอแล้ว ทาอะไรกันนักหนาวะ
ทาสิ ผิวจะได้
บอกว่าพอแล้ว
สวยๆ
อย่าตีป้า
บอกว่าพอ
เดี๋ยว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 ตีป้าอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะตีเธอ
บอกว่าให้พอให้พอ
เขาทาครีมให้แผลมันหายเดี๋ยวเธอ
ไหนแผลที่นี่อ่ะ
นี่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 แผลเยอะนี่
ไม่มีสักหน่อยอยู่
เนี่ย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 ถ้าฉันตีเธอฉันจะบาปเธอก็ต้องยอมเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนถ้าฉันตีเธอฉันจะบาปเธอก็ต้องยอม เออไม่มีใครเขาทำให้ขนาดนี้แล้วคุณย่า
เอ้ยคุณย่า
เห็นไหมเนี่ยอะไรเห็นไหมเนี่ย
ไม่
เอาไว้ทำไม
ไว้ตีกู
ไว้ตีเธอ
อ้า
ถ้าเธอก็อยากเพราะฉะนั้นเธอก็ต้องให้ป้าทำให้ให้เสร็จให้เรียบร้อย
ก็เขาก็ทำอยู่เนี่ย
แล้วเธอจะโวยวายวิดวัดวิดวัดทำไมคุณย่าพูดเบาๆพูดเบาๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยพูดดังเนี่ยพูดเบาๆได้ไหม
ไม่ได้วิ่งวาย ไม่ได้โวยวาย ไม่ได้แล้ว
ไม่น่ารักเลยทั้งวันเลยวันเนี้ย
อย่ารักมัน
มา ทายานะ
ถ้าฉันไม่รักเธอแล้วใครจะรัก
ไม่มีใครรักก็อย่ารักมัน พอแล้วทาอะไรกันนักหนา
ป้าเขาทาให้จะไปตีเขาอีกเดี๋ยวเถอะ
ทาก่อน
ต้องให้ฉันถือไม้ขู่อยู่เรื่อยฉันก็ไม่อยากบาปฉันก็จำเป็นก็ต้องบาปอีก
พอ
ยังไม่เสร็จเลยคุณย่าใจเย็นๆสิคะ
ก็อีกข้างนะ
นี่แหละ
รู้ว่าไม่เสร็จอ่ะ
อืม
เนี่ยถ้าไม่ได้ทาให้ตรงเนี้ย
ถ้าไม่ได้ทาให้นะขี้กากขี้เกลื่อนเป็นหนังคางคกแล้ว
ยาว อืม
ดี
ไม่ดีหรอก
ดียังไง
เป็นหนังคางคกอะอยากให้เป็น
คน
ไหนร้องนี่คางคกร้องยังไง
อุ๊ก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 
ใช่ไหม
คางคกร้องงั้นเหรอ
อ้า
แล้วอึ่งอ่างร้องไง
อุ้งอ่าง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 
แล้ว แล้วเขียดร้องยังไง เจ๊กเจ๊กนั่นมันลิงแล้ว นั่นมันลิงแล้ว แล้วหมูร้องยังไงหมูร้องยังไง
อูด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 
นกนกแก้วเหรอคะ
แค่เนี้ยก็แหนยังมาหยิกอีกแล้วเนี่ย
นกแก้ว
แล้วมึงมาทำกูทำไมเล่า
ก็ฉัน จับเธอไงก็ฉันรักเธอ
ไอ้
ฉันขอโทษ
นกแก้วเหรอคะคุณย่า
ต้องให้ฉันถือไม้ขู่ให้อภัยฉันก่อน
ไอ้
ให้อภัยฉันก่อน อ่าให้อภัยฉันก่อนเลย
ขออภัยค่ะ
ให้อภัยฉันก่อนที่ฉันถือไม้ขู่เธอ
เนี่ยฉันขออภัยแล้วค่ะ
ให้อภัยฉันไหม
ให้อภัยแล้วค่ะ
ฉันขอโทษนะที่ฉันถือไม้จะขู่เธอเมื่อกี้เนี้ย
ค่ะ
เพราะมันจำเป็นต้องขู่เข้าใจไหม
ไอ้
ถ้าฉันไม่ขู่เธอเธอก็จะทำเธอก็จะตีป้าเข้าใจยัง
บอกให้ร้องนกแก้วสิ
ไป
ไหนร้องถึงนกแก้วนกนกแก้วร้องยังไง
นกแก้วนกขุนทองคุณย่าร้องเพราะนะนกขุนทองอ่ะ นกกระเหว่าก็ร้องเพราะนะ
ป้ามันคือเขาหลับยาวป่ะ
ก็ หลับดีอยู่เมื่อคืนน่ะ
คืนเนี้ย
โอ้
โอ้โอ้
โอ้
ย
โอ้คุณย่า
โห
เร
โอ้โหโอ้โห
็ว
โอ้โอ้โอ้
โอ้โหเอามือออกเอามือออกโอ้โห
เอามือออกก่อน
โอ้ย
ดูเนี่ยไม่มีใครก็ช่วยเขาทำขนาดนี้เนี่ยสองลุมหนึ่งเนี่ยเห็นไหมเนี่ยคุณย่า
ไอ้
อย่าตะโกน
เอาย
ไอ้
เวอร์เอามือออก
เอามือออก
เอามือออก เออ แค่เนี้ย
ขยับสะโพกให้ดีๆแล้ว
ขยับแล้วขยับแล้วอีกแล้ว
ขยับไปอีก
ขยับให้ตัวดีๆก็จะได้นอนสบายๆ นะคะ
แหกปากสิบบ้านยี่สิบบ้านวันนี้
แล้วจะห่มผ้าไหม
ไม่ห่มก็ได้ห่มก็ได้
สรุปผมหรือไม่ห่ม ผมหรือไม่ห่มคุณย่า
เอาไว้แค่นี้นะ
<laughs> วันนี้อารมณ์ไม่ดี ผมแค่นี้ใช่ไหม
ไม่รู้
หรือผมหมด เอายังไงบอกมาจะได้ทำให้ถูก แหกปากสิบบ้านยี่สิบบ้าน จัดมิ่นนี่
นี่ไง
อ่า